วันนี้มารีวิวสายแคมป์นะครับ ผมว่าหลายคนนะ ตอนนี้เป็นกระแสเลยสำหรับ tent cot ผมก็ไปจัด tent cot มาเหมือนกันนะครับ จัดมา 2 ตัวเลยแหละ เพราะว่าถ้านอนกับเมีย ประมาณนั้นก็ต้องแยกเตียงเขาเรียกแยกเตียงกันนอน <laughs> เอามาให้ดูก่อนตัวหนึ่งเพราะจริงๆมันมีอีกเซตหนึ่งแหละผมซื้อมา2ชุดนะครับ tent cot ก็ บอกก่อนว่าราคา ถือว่าจับต้องได้นะครับครบเซตเนี่ยอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทนะครับ2ตัวนี้ผมได้มาในราคา 6,700 กว่าบาท รวมโค้ดส่วนลดอะไรแล้วนะครับ เวลาซื้อต้องเลือกว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ของผมผมไม่ได้เลือกเป็น canopy คือแบบมันเป็นหลังคายื่นออกมา ผมเอาเป็นเหมือนเป็น tarp ธรรมดาพอนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ของยี่ห้อ vidalido นี่ vidalido งานถือว่าโอเคนะไม่น่าเกลียดเลยนะ ในราคาที่โอเคเนี่ยแล้วมันไม่ใหญ่ด้วยเห็นปะ ผมอยากจะพกไป ตอนขี่มอไซค์อ่ะแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดหลังคา เป็นชุดหลังคามัน ส่วนตัวเนี้ยคือเต็นท์ นี่คือเต็นท์ แล้วจริงๆอ่ะข้อดีคืออะไร มันไปกางอยู่บนเตียง cot เตียง cot หน้ากว้าง 65 เซนนะครับ กว้างกว่านี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาใส่ไม่ได้ เดี๋ยวผมลองให้ดูผมไม่แน่ใจว่า มันจะยัดเข้ากับ Plenty 40 ได้ไหมเพราะ Plenty 40 นี่ 73 เซนแต่ผมว่าไม่น่าได้นะ เพราะว่าอันนี้มันรองรับ 65 เซน ตัวเนี้ย ลองดูเดี๋ยววิธีการกางเดี๋ยวมาดูกัน ผมก็รออีกเตียงอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้เตียงสนามผมสั่งมา 2 อัน มาส่งแล้วตัวหนึ่งแต่อีกตัวนึงยังไม่มา แต่ว่าเต็นท์น่ะมาแล้ว 2 ตัว เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู มาครับ กางกันดีกว่านี่ฉลากยังไม่เอาออกเลยนะเนี่ย <laughs> ผมซื้อมันเป็นสีแทนนะครับ หน้าตาประมาณนี้มาในถุงเลย อ่ะวางแล้วก็ set up กันดีกว่านะครับ ไม่ยากบอกเลย ในเซตจะให้เสาเต็นท์มาด้วย วางเสาเต็นท์ไว้ก่อน เราจะ คลี่ตัวเต็นท์ก่อน เต็นท์หน้าหลังจะเหมือนกันนะ หน้าหลังเหมือนกันของ vidalido นะครับซิปลื่นนะ เนี่ยโลโก้ vidalido อยู่นี่เลย เห็นไหมไม่แน่ใจฝั่งนี้ไหมอ๋อไม่มี ฝั่งนู้นมีไหมฝั่งนู้นก็มี เราจะเอาตัวเนี้ย สอดเข้าไปที่ เตียง cot เรา ทั้ง 4 ด้าน ถ้าเป็นของ เจ๊กลาโอ้โหอันนั้นคือเป็นซิปด้านหนึ่งเล็กด้านหนึ่งไม่มีซิป อันนี้แน่น่าจะใส่ Plenty 40 ไม่ได้แน่ๆเท่าที่จับดูก็รู้สึกแล้วว่ามันตึง Plenty 40 ไม่น่าใส่ได้ เนี่ยโอ้โหเนี่ยแค่นี้ก็รู้สึกแล้วว่าตึงเห็นนะ ยัดเข้า Plenty 40 ไม่ได้แน่นอนไม่ต้องลองเลยอย่างเงี้ยเนี่ย ยัดไม่เข้าแล้วเนี่ยแทบจะเรียกว่าแหกแล้วเนี่ย เพราะว่ามันยังตึงอยู่มันยังใหม่อยู่ เนี่ยก็แหกเข้าไปครับยัดเข้าไป โอ้โห ถ้าไม่ได้นะผมมีทริคนะ ผมมีทริคให้เพื่อนดูจะได้ไม่ต้องไปดึงมากเดี๋ยวตะเข็บแตก ให้เพื่อนดู ตรงนี้ ให้เราปลดก่อน ให้มันหย่อนอ่ะพูดง่ายๆให้มันหย่อนอ่ะพอมันหย่อนใช่ไหมเตียงมันจะผุบเข้ามาใช่ไหมเราก็สอดเข้าไปแล้วเราค่อยดึงตัวนี้ ล็อก ไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อตะเข็บแหกนะเวลาไปดึงมากๆเนี่ยแค่นี้อยู่เลย แล้วเราก็จะได้หน้าตาเต็นท์ละทีนี้ เราจะใส่ ตัวเสาเต็นท์ เสาเต็นท์หน้าตามันจะแบบว่า มี2ชิ้น เอาไว้เพื่อนๆดูมี2ชิ้นอลูมิเนียมไม่แน่ใจว่าเป็น7075หรือเปล่า ไม่แน่ใจเพราะว่า ราคามันไม่ได้แพงเท่ากับเจ๊กลา 7075แน่ๆนั่งบนเต็นท์ให้ดูเลยเนี่ยกางให้ดู มันจะเป็นแบบนี้ ง่ายไม่ยากด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้ แล้วอย่างนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเห็นไหม ยางมันจะดึงเข้าหากันหมดผมวางไว้ที่ตัวเต็นท์ก่อน เพราะมันต้องประกอบ2เส้น อีกเส้นหนึ่งก็ประกอบเหมือนกัน เนี่ยแค่ดึงขึ้นมามันก็ ต่อแล้วอ่ะไม่ยาก เพียงแต่ว่าเดี๋ยวตอนใส่อาจจะต้องใช้แรงดึงนิดหนึ่งเวลาเราประกอบมันจะมีด้านนี้ผมให้เพื่อนดูหัวเนี้ย จะต้องอยู่คนละฝั่ง ต้องอยู่คนละฝั่งผมจะไปประกอบด้านนี้ก่อน มาแล้ว ปั๊มไม่ต้องเลยนะ เนี่ยผมจะเอาอันนี้นะเสียบเข้าไปตรงนี้ เนี่ยเสียบไปนี้ นี่ด้านหนึ่งแล้วนะ ฝั่งนู้นทำเหมือนกันครับ ฝั่งนู้นทำเหมือนกัน พลิกมา นี่แล้วก็มันก็จะแหกๆหน่อย ประกอบเข้าไป แล้วเราทำไงกับมัน ตรงเนี้ยมันจะมีตาไก่อยู่ ให้เอาตาไก่น่ะ ใส่เข้าไปใน ตัวเสาเต็นท์ทั้งสองฝั่งก่อน ใส่เข้าไปในตัวเสาเต็นท์ทั้งสองฝั่งก่อนใส่เข้าไปแล้ว อีกสองฝั่งทำเหมือนกันอันนี้ใช้แรงดึงแน่อย่างเงี้ย ผมดึงแล้วนะสังเกตนะเต็นท์มันหนีผม <laughs> ไอ้เหี้ยมันหนีไป <laughs> เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเอามือหนึ่งอ่ะ มือพิเศษของเราก็คือมือนี้ มือส้นตีน จับไว้ก่อน อันนี้ดึงไว้ใส่หนึ่งอัน เรียบร้อย อีกอันหนึ่ง เนี่ย นี่คือของเสาเสร็จแล้วนะ ที่เหลือคือเราจะเอา ตัวมุ้งเราอะที่เป็นเต็นท์อะ เข้ามาคลิปเห็นไหมมันมีคลิปเห็นไหม เราพวกนี้มาคลิปเข้ากับเสาเต็นท์เรา มันก็จะเป็นทรงแล้วเนี่ย ขึ้นมาแล้ว เห็นไหม ขึ้นมาเป็นทรงแล้ว แป๊บเดียว เนี่ย ไล่ขึ้นมาเลยเนี่ย มันจะมี ตัวคล้องหมดเลย ไม่ยาก เห็นไหม มันก็จะคล้ายๆแบบยุคหนึ่งที่เราเคยใช้เต็นท์ที่เป็นเสาอะ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ ตัว flysheet นะ ที่ผมบอกเพื่อนๆว่า อันนี้คือเราใส่แค่ตัว inner นี่แค่ inner นะ มันก็จะดึง ตึงๆหน่อย เดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อนว่าเข้าไปนั่งแล้วเป็นยังไงแต่ผมบอกเลยมันโปร่งดีนะ เหมาะมากเวลาที่เราแบบ สมมุติเรากางหน้าร้อนหน้าร้อน หรืออาจจะแบบว่า เรากางตอนกลางวันน่ะ แล้วเรารู้สึกว่า มันร้อนใช่ไหม เรากางแค่นี้ นี่ ถามว่าโปร่งไหมเนี่ยผมบอกก่อน ผมสูง178โปร่งนะ โปร่งนะ เอาจริงๆ เนี่ย กางให้ดูก่อน แล้วก็ ด้านหลังเนี่ย ก็มีซิปเหมือนกัน แล้วผมบอกกันเลยนะ vidalido ซิปลื่นจริงครับ ซิปลื่นจริง เนี่ย ลื่นจริง ตามที่หลายคนเขาบอกว่าซิป vidalido มันลื่น ใช่ มันลื่นจริงครับ เดี๋ยวผมเก็บไอ้นี่ก่อน เก็บมันก็จะเป็นเหมือนสลัก เก็บเต็นท์ทั่วๆไปนะ ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษ นะครับ เนี่ยม้วนม้วนม้วนใช่ไหม เป็นผ้ามุ้ง แต่จริงๆเวลาเรานอนพวกนี้มันจะต้องมีผ้าปูอีกชั้นหนึ่งอะนะ เพื่อการที่เราจะได้นอนสบายนี่เห็นไหมเห็นตัวนี้ไหม เนี่ยคล้องเข้าไป ปึ๊บเนี่ย เก็บเสร็จแล้ว แล้วเนี่ยเราจะยังมีช่องของเตียงเมื่อกี้ที่เราใส่ไว้เตียง cot เห็นนะ นี่ครับ อันนี้คือเข้ามาในเต็นท์แล้วเห็นไหมให้เพื่อนๆดู มันโปร่งนะ อันนี้บอกก่อนนะ มันโปร่งนะ แล้วข้างในเนี่ย ผมให้เพื่อนๆดูนะ มันจะมี เนี่ย อันนี้จะส่วนหัวหรือจะส่วนเท้าก็แล้วแต่เพื่อนๆ มันก็จะบอกว่าห้ามทำอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหม ห้ามสารพัดห้ามเขาอะ ก็ประมาณนั้นนะครับมานี้มันจะมีห่วงให้เราคล้องพวก ไฟตะเกียงเนี่ยสองฝั่งเห็นไหม สองฝั่ง แล้วที่มันคล้องเนี่ย ถือว่ามันทำดีนะ มันคล้องกับ ตัวโครงเต็นท์เพราะฉะนั้นมันจะสามารถรับน้ำหนักพวก โคมไฟหรือว่าพัดลมได้นี่ นะถามว่ากว้างไหมกว้างนะ โอเคนะ ถือว่าดีเลย ติดเท้าไหมเหรอ ไม่ติดนะ ได้เลย นี่ work อ่ะนอนให้ดู ผมสูง 178 เตียง cot ยาว 190 นี่ ได้เลย ลองเอาพัดลมมาแขวนไหมตัวนี้เป็นพัดลมเต็นท์ธรรมดาทั่วๆไปที่ชาวแคมปิ้งเขาใช้กัน หน้าตาอย่างงี้ยังไม่ได้รีวิวเพื่อนดูเลย แขวนเข้าไปครับ อ๋อ work ไหม พัดลมเต็นท์แบบนี้ นี่ นะ ก็ได้อยู่นะเห็นไหม ได้อยู่ เห็นไหม เพียงแต่ว่าน่าจะใช้เขาเรียกใช้ carabiner เรียกถูกไหมตัว hook เกี่ยวอะ carabiner มาเกาะ นะครับมันจะได้พอดีเพราะอันนี้รู้สึกว่าเหมือน มันจะดิ้นหลุดอยู่อ่ะ เนี่ย ก็นะ ผมว่าผมคล้องนี้แหละแล้วก็ปิด ด้านหลัง เพราะว่าเวลากางเต็นท์นอนเนี่ยพัดลมมันคงไม่ได้จ่อหัวเรามั้ง ผมปิดอันนี้ เห็นนะ โออยู่นะเนี่ย ฮึบ อ้อ ได้อยู่ สบายเลย แจ๋ว เดี๋ยวเราลองกาง flysheet ดูดีกว่าว่าเป็นไง มาเรามาลองกาง flysheet flysheet เนี่ยเขาจะให้อะไรมาบ้างถุงมันจะเล็กกว่านะ สายรัดมีเหมือนกัน แกะสายรัดออกนะครับสายรัดมันเหมือนกันแหละ แล้วก็ นี่ หน้าตา อาจจะเป็นใบรับประกันเลยผมไม่รู้เหมือนกัน ให้สมอบก แล้วก็เชือก สมอบกนี่เหมือนของตัวแพงนะแต่ว่าโอเคแหละงานมันสู้กันไม่ได้หรอกนะเชือก นะครับมีมาหมดกี่เส้นมาเนี่ย1 2 3 6 เส้นเอาไว้ล้างตัวเตียง ของตัว flysheet นะครับแล้วก็ให้สมอบกมา6อันเหมือนกัน ก็คือเน้นน้ำหนักเบา ถ้าไปตอก พื้นแข็งมากๆอาจจะทรุดนะครับ แต่โดยทั่วไปก็น่าจะโอแหละ นะนี่ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวนี้ผ้าคลุมเต็นท์ กางเลย เดี๋ยวให้เพื่อนดูมันจะมี ห่วงรัดตัวนี้ เดี๋ยวผมคุมก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวให้เพื่อนมาดูทีหลังนะครับ คุมก่อน คุมไม่เหมือนกันแล้วกันมันมียี่ห้ออยู่ตรงนี้ไอ้ยี่ห้อได้อยู่ด้วยกัน คุมไป ง่ายไหมเนี่ยนี่แทบจะเรียกได้ว่าแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ทีนี้ ให้ดูตรงนี้ มันจะมีไอ้ห่วงตัวนี้ที่ผมบอกเพื่อนๆเมื่อกี้เนี่ย ให้ใส่เข้าไปที่ข้างใต้ตรงนี้ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปตรงนี้นะข้างใต้นะ มันอาจจะหลุดนะเพราะต้องดึงหน่อยเพราะว่า เรายังไม่ได้ดึงฝั่งนู้นอันนี้ก็เหมือนกัน คล้องเข้าไป ปึ๊บดึงไว้ก่อน แล้วเราก็ไปใส่ฝั่งนู้น เป็นแนวประมาณนี้ผมคล้องฝั่งนู้นแล้วตรงนี้มันจะมีช่องลม ดึงออกมาครับแล้วมันก็จะมีตัวนี้ ตัวค้ำเห็นไหม ตัวค้ำเอามาแปะเข้ากับ ตัวนี้ มันจะทำให้ช่องลมเปิดมันจะเป็น flip flop มันก็จะเปิดโล่งอย่างนี้ ไปดูอีกฝั่งไปดูอีกฝั่ง อีกฝั่งก็เหมือนกัน นี่ดึงออกมา แล้วก็เอาเนี้ย flip flop เนี่ย มาค้ำเข้ากับตัวนี้ นะมันก็จะมีช่องลมกว้างอยู่ ที่ตัวเต็นท์เนี่ยถ้าสังเกตดูนะเพื่อนๆตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวที่เราเอาไปคล้องเข้ากับ ตัว สมอบกเพื่อจะดึง มัน ที่ผมบอกว่ามันมี6ต้นอ่ะตรงนี้4แต่ละมุม4ใช่ไหมแล้วก็จะ มีตรงนู้นเห็นไหม ที่เป็นเสาเป็นเหมือนตัวกลางของตัว flysheet อ่ะ อีก ข้างละ2มันก็เป็น6อันนี้ก็ค้ำดึงไปนะครับจะดึงผ่านตัวนี้ก็ได้ เป็นเชือกยืดๆหรือจะคล้องเข้ากับตัวนี้เลยก็ได้เพื่อความมั่นคงก็แล้วแต่เพื่อนๆแต่ถ้าถามผมว่าผมคล้องยางยืดก็ได้แต่ในอนาคตยางยืดมันจะยืดไง ย้วยแต่ว่าไม่เป็นไรเราซื้อได้นะแต่ถ้าไม่ทำก็ได้ วันนี้คงไม่ได้ต่อสมอบกให้เพื่อนๆดูนะคงประมาณนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวรีวิวให้ดูตรงตัวเต็นท์กันดีกว่าว่าเป็นยังไง ทีนี้ด้านหน้าให้เพื่อนๆดูเวลาที่เรา ใส่สมอบกแล้วดึงเชือกอ่ะเต็นท์มันจะอยู่ทรงประมาณนี้ ใช่ไหมมันก็ได้ทรงประมาณนี้ทีนี้เวลาเราจะทำให้เต็นท์มันเป็นลักษณะเหมือนที่เราเห็นกันเนี่ย ใช่ไหมเราจะพับเราจะรูดซิปซิปมันจะมีสองฝั่งนะ มีฝั่งนี้ รูดไป ฝั่งนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้ รูดไป มันมีสองฝั่ง มันจะรูดมาชนกันแล้วอันนี้ถ้าเรามีสมอบกตอกอยู่อ่ะ มันก็จะเหมือนเป็นแกนกลางเราก็จะพับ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 ม้วนมันใช่ไหม ม้วนมันแล้วก็ มายึดเข้ากับ ตรงกลางตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆดูก่อนแล้วกัน ผมให้ดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกันสมมติว่าเราจะเข้าออก สมมติเราจะเข้าออกฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้ใช่ไหมเราก็จะพับ ตัวนี้ อันนี้พับข้างในนะ เนี่ยแล้วเนี้ยจะเหมือนกันเนี่ยมันจะมีห่วงไม้คล้อง ห่วงไม้คล้องแบบนี้ อย่าลืมว่านี้ถ้าเราใช้สมอบกอยู่มันก็จะตึงอย่างนี้ มันก็จะเหมือนเป็นเขาเรียกเหมือนเป็นบังใบให้กับเต็นท์เรา ให้เรานั่งแล้วก็ยังมีลมเข้าสบายๆข้างในก็จะเป็นมุ้งถูกไหม ก็ จะได้ประมาณนี้แต่ถ้าบางคนบอกว่าอยากให้มันเหมือนเจ๊กลาอยากให้เหมือนเจ๊กลา ก็รูดมาให้หมด ถ้ามาอยู่ประมาณนี้ แล้วอันเนี้ยพับเก็บ พับเก็บ พับเลยม้วนเลย ม้วนเก็บไปเลยนี่ ม้วนเก็บไปเลย ม้วนเก็บไปเลย แล้วไปสอดไว้ข้างใน สอดไว้ข้างในอุ้ยสอดแล้วร่วง เดี๋ยวดูก่อน สอดไว้ข้างใน นี่มันมีที่คล้องอยู่ข้างบนตรงนี้เราก็ไปคล้องกับตัวที่มันเกี่ยวกับ ตัว inner ข้างใน กำลังเป็นแฟชั่นนิยมนะตอนนี้ไอ้เต็นท์ประเภทแบบที่เขาเรียกว่า tent cot เนี่ยนี่เลยเห็นไหมเข้ามาถึงนี่ผมมีพัดลมด้วย พัดลมจ่อหัวเลยเนี่ย เฮ้ยสบายอยู่เอาจริงๆตอนนี้มันมีแดดส่องอยู่ ผมมีสแลนก็จริงแต่เมื่อกี้ตอนที่ยังไม่มีตัว flysheet คุมอ่ะจะมีความรู้สึกว่าแสง UV มันเข้ามาแล้วร้อน อันนี้คือ ไม่รู้สึก และอีกอย่างคือมีพัดลมเป่าอยู่ข้างหลังด้วย สบายๆเลยเนี่ยดูดิ work เป็นไงดีไหม work นะส่วนถ้าถามว่ามืดไหมต้องยอมรับว่าถ้าซื้อเป็นสีแทนอ่ะมันจะไม่ได้มืดมากถ้าซื้อเป็นสีดำมันจะมืด อันนี้เป็นสีแทน ซึ่ง ผมชอบไงสีดำมันก็เหมือนล่อยุงผมว่าไม่ค่อย work มันจะมืดก็มืดอ่ะแต่ว่ามันมืดมืดแล้วดำยุงเข้ามาผมก็ไม่ไหวแบบนี้ดีกว่า ข้อดีของเต็นท์พวกนี้คืออะไรคือนี่อ่ะเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนดู คืออะไร โยกย้ายเต็นท์ไง เนี่ย มันแค่ยกเดี๋ยวผมเอาพัดลมออกก่อน ผมต้องใช้ carabiner แหละผมว่านะเนี่ยเราก็ยกเลย แล้วเราก็เปลี่ยนที่ว่าจะไปตั้งเต็นท์ที่ไหนใช่ปะ แล้วน้ำหนักมันเบา ผมบอกว่ามันเบาจริงว่ะ มันเบาจริง เบาแบบเบาเลยอะ ยกเว้นว่าเราลงสมอบกไปแล้วล่ะจะถอนสมอบกหน่อยแล้ว เราก็ย้ายแค่นั้นเองมันไม่ได้เดือดร้อนอะไร สบายๆเลยเนี่ยดูดิ อุ้ย ผมว่าต้องใส่ carabiner แหละอันเนี้ย ถ้าไม่ใส่เนี่ยนั่งกระแทกอะไรก็ร่วงแล้วเนี่ย ถือว่าดีอะผมลืมให้เพื่อนๆดูข้างในมันมีช่องด้วยนะเอาไว้ใส่มือถือ ทั้งหัวและท้าย นี่ อุ้ย เห็นไหมนี่ หัวท้ายใส่ได้หมด ดีจริงดีจริง เนี่ยแล้วพอเข้ามาแล้วรู้สึกได้เลยว่าความร้อนเมื่อกี้ที่โดนแดดมันส่องมาสะท้อนรู้สึกว่าร้อนตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ ได้เลย เจ๋งดีอ่ะ มันมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมบอกเลยว่ามัน work เดี๋ยวให้เพื่อนดู ถามว่าอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ทำไมมัน work ใช่ไหม เนื่องจากว่ามันเป็น tent cot พอมันเป็น cot มันก็แค่โครงเต็นท์ธรรมดาเราสามารถที่จะ กางมันในลักษณะที่ผมเอา tent cot ออกก่อน เราเอา เต็นท์เนี่ย ไปไว้ตรงไหนก็ได้คือเป็นลักษณะของการกางที่แบบเป็นแบบเตี้ยนึกออกไหมเนี่ย เห็นไหม ผมเอาเตียง cot ออก เตียง cot ออก ตอนนี้มันจะกลายเป็นเต็นท์ธรรมดาแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นพวกสายเดินป่า ที่แบบ ก็แค่อยากได้เต็นท์ที่มันมีขนาดเล็ก ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อแบบ แพงๆ 5-6 พันอ่ะ อันนี้มันหนักแค่ประมาณ2โลนิดนึงรวม flysheet แล้วน้ำหนักมันก็ ยอมรับได้ขนาดอาจจะใหญ่กว่าพวกเต็นท์ที่เดินป่าแบบ พกนอนคนเดียวอ่ะ แต่นี่มันได้ประโยชน์หลายอย่างไงเห็นไหม work เจ๋งเลย เป็นไง เพื่อนคนไหนสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูได้นะครับที่คำบรรยายด้านล่างหรือใน YouTube ในตะกร้ากดได้เลย สั่งซื้อได้เลยครับรีบๆซื้อนะเดี๋ยวของหมด วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะเหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป มาละสวัสดีครับ